ต้อนรับเข้าสู่รายการ Cooking เสี่ยงทายจะกินได้หรือไม่ได้ให้ Cooking ทำรายการ
วันนี้จะทำอะไรกันคะน้องนายน้องนาย
วันนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะ
เราจะทำรามยอนค่ะ
เรามาพูดถึงวัตถุดิบดีกว่าข้างหน้าเรามีอะไรบ้าง เริ่มจากอันแรกที่ทุกคนเห็นก็คือตัวเราเองวัตถุดิบ
โอ้ย
รักชู แนะนำซิมีหมูอะไรบ้างคะ
เนื้อหมู3ชั้นสไลด์2ขีดจ้า สัน
สันคอ
สันคอน
สันคอ
อันนี้เป็นสันนอก
แล้วก็มี3ชั้นด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเมื่อกี้พูดไปแล้ว เนื้อหมู3ชั้นสไลด์2ขีด
อ๋อเหรอ ว้ายพอดีไม่ดีเลยไม่ฟังเลยพอดีว่า หูไม่ดีอะค่ะ
ไส้กรอกค็อกเทล100 กรัมชิง chicken finger
อะไร
ไส้กรอก
ไส้กรอกไก่
ไก่
เกี๊ยวซ่าพูดไปยังอ่ะลืมไปแล้ว
เกี๊ยวซ่าหมู3ชิ้นค่ะ
เกี๊ยวซ่าหมูสามชิ้น
หมูสามชั้นค่ะ
หมู3ชิ้น เกี๊ยวปลา100 กรัมกะหล่ำปีนะคะ1หัว
ใส่หมดนี่กินทั้งห่อเลยเนี่ย
ต้นหอมญี่ปุ่น1ต้นค่ะ
แต่ว่าเรามีทั้งหมด
แต่ว่าเรามีทั้งหมด หัวหอมใหญ่ แครอทนะคะผักกวางตุ้ง
หัวหอมใหญ่หัวหอมแบบหัว
ผักกาดขาวค่ะกิมจิค่ะเต้าหู้ขาวก้อนค่ะรามยอนไข่ไก่1ฟองเจ้าโกชูจังนะจ๊ะน้ำเปล่าเพราะว่าอันนี้คือวัตถุดิบที่เราต้องใช้ในวันนี้
เพราะว่าพูดไปนานๆแล้วหิวนะ
ใช่ อยากกินของสด
อยากกินของสดเพราะฉะนั้นเราจะเริ่มจากการหั่นผักและเราก็จะเบิกของเราขึ้นมา
มอง หั่นผักแบบเบิกหม้อ
ผักแต่เบิกหม้อ
หั่นผักเบิกเขียงนะคะ
เพราะว่าเราต้องต้มน้ำเดือดร้อน
อ๋อ
เอาละใจขั้นแรกเราต้มน้ำไว้เลย
ขั้นแรกเราต้องล้างผักก่อนเลย
เอาเลยไม่ล้างหรอ
จริงเราล้างมาแล้วล่ะ ไม่เราต้องแบบว่าขั้นแรกเราต้องล้างผักเลยค่ะฟรี ไม่น่าใช่งานไวละอันนี้น่าจะงานมาง่าย
ไม่เราก็บอกว่าโอเคล้างเสร็จแล้ว
ประเด็นคือ ผักแห้งไม่ไหว
เปลี่ยน position ผักหน่อยนะจะได้รู้ว่าล้างหรือไม่ล้าง โอเคค่ะแล้วก็มีเกี๊ยวปลานะคะเกี๊ยวหมูเกี๊ยวซ่าหมู
หัวใหญ่ได้
ไส้กรอกกะหล่ำปี
ปกติพี่ด้าทำอาหารอยู่แล้วไหมคะ
โทษนะคะ
จริงเหรอ
อันนั้นออก
เป็นแม่ครัวนี่ อันนี้เป็นที่ต้องการเลยนะ
เกี๊ยวไหนฉลองไหม
ได้ค่ะเดือดยังอ่ะเดือดยัง
ดอกไม้ด้วยได้ไหม
พี่ต้องหั่นเฉียงพี่
ก็บอกแล้วว่าไม่เคยทำอาหารนะ
จริงเหรอเกี๊ยวไหนฉลองไหม
เดือดยัง
ดอกไม้ด้วยได้ไหม
ได้อยู่แหละเนี่ยกลมๆบ้างเฉียงๆบ้าง
เขาบอกว่าอะไรกลมๆส้มๆไง
กระทุนที่ว่าตรงนั้นเห็นกันอยู่ใครไม่เคยฟังนะคะไปฟังได้ในทุกสตรีมมิ่ง
แค่อยากให้เธอรู้ว่าคนนี้เป็นโสดอยู่ตรงนี้มันเหงาเท่าไรอยากก็เพียงเธอไม่อยู่ดู
ร้อนยังคะเดือดยังเดือดยังคะ
ยังอ่ะ
ยังไม่เดือด
ใส่อะไรก่อนนะคะ
ใส่ใจได้ไหมคะ
ใจแต่มองค่ะ
แต่มองไม่ได้ร้องได้แค่5คำ
เพลงเกินเธอ
เริ่มเลย
จะทำให้คิดเกิน
Bombastic side eye.
ร้องก็ผิดโอ้โห
จัดการ
ไหนเขา
แค่เธอน่ะยิ้มมาก็คิดไปเธอทำให้ใจฉันสั่น
มีท่าไหมมีท่าไหม
ไม่มีอ่ะเอ้ยนายต้องคิดแล้วท่า
แค่เธอน่ะยิ้มมา
ไม่ถามเลย
น่ากลัวแล้วอ่ะ
พี่อยากหั่นหัวหอมเลยอ่ะมาเสียตา
ผมหั่นให้
อุ้ยพี่หั่นเนื้อ
ไปเยอะมาก
หรือว่านี่คือสาเหตุที่หนูไม่เคยร้องไห้เพราะว่ามันไม่เหลืออะไรให้หนูหั่นแล้วน้ำตาไหลอ่ะ
นึกไม่ได้
เมื่อกี้โม้อย่างดีว่าแบบเกิดมาไม่เคยหั่นน้ำตาไหลเลยหนูไม่เคยหั่นเคยสายตาเราหั่นหอมๆเลย
ใส่อันนี้ไปทั้งต้นเลย
อันนี้ไม่ต้อง
ทุกคนสารภาพอีกนิดนึง
อะไร
ลืมว่าแม่ทำซุปมิโซะแต่หั่นแบบซุปมิโซะขอโทษ
แบบสุด
คือตอนนี้เราไม่ได้ดูสูตรแล้วประเด็น
ต่อคิวได้ไหมคะ
อ๋อได้ น่าจะเป็นอันนี้ก่อนนะคะแล้วก็ค่อยเป็นผง
ความจริงอ่ะใส่ไปเถอะเดี๋ยวมันก็ลง
ใส่อันนี้ไปเลยไงก็รวมกันอยู่ดี
อันนี้ไหมนี่
ไอ้นายอยู่สิ
ใส่สามมุมได้ไหม
เต้สรุปเค็มนะเตงลืมไปแล้วเหรอเรามีกระปุกกระ
ใส่3ช้อนได้อยู่ใช่ไหม
เลยเหรอ
แล้วแต่เลย
จริงๆมันขึ้นอยู่กับน้ำที่เราใส่ปะพอมันแยกมุมกันแล้วมันแบบไม่เหมือนในรูปเลยอะ
ปกติไม่ต้องมาไอเดียเธอค่ะ
เดี๋ยวต้องใส่ไอ้นู่นอีกอะกิน
จริงจริงหนูเห็นด้วยพี่
แกไหลเป็นน้ำเลยนะฮัลโหล
ใส่อันนู้นเลยไหมคะไอ้ผง
ตอนที่มันเดือดไหมเพราะว่าใส่ไปตอนนี้มันก็เอาเดือดก่อน
พี่หนูทนไม่ไหวแล้วหนูอยากเปิดเครื่อง
มันก็จะไม่เข้าเนื้อไอ้พวกนี้ใช่ปะ
ใช่ค่ะเชฟ
No
I think so ไม่รู้ I think so ค่ะเชฟมาเดี๋ยวไอจะใส่ให้นะคะ
ใส่ใส่แยกใส่ตรงกลางโบ้อย่างนี้ไปเลย
ใช้อันนี้แค่นี้อ่ะ
นี่ไงเราก็ตักคืนได้ไหมพี่ร้องเพลงไหมร้องเพลงหนูมองไปทางไหนก็เห็นผู้คนอยู่มากมาย
ป้าข้างบ้านตะโกนบอกโอ๊ยทำไมนะ
พ่อแม่อาจจะไม่ได้คาดหวังอะไรกับเรามาก แต่ป้าข้างบ้านคาดหวังกับกูเสมอ
ในวันเงาเงาหนึ่งวันที่ไม่มีใครสักคนคอยอยู่ข้างกายฮิฮิฮิเจอซ้ายเจอขวาก็เห็นแต่คนเขายืนคู่กันแต่ฉันก็ไม่มีใคร
อันนี้ใส่ยังคะ
ทำให้ใจอ้างว้าง
มีคนบอกว่าใส่แล้ว
สดใสฉันไม่อยากจะเหงา อีกต่อไปแค่ฉัน
พี่ aggressive เลยค่ะ พี่บอกว่าไอ้นายไม่จะเลิกหรอ
ฉันไม่อยากจะเหงา อีกต่อไปแค่ฉันยังมีใคร ข้างๆสักคนไม่รู้วิธี ขั้นตอนทำฉันไร
เยอะ
แค่อยากให้เธอรู้ว่าคน นี้เป็นโสดอยู่ตรงนี้
สอนหน่อยสอนหน่อย
มันเป็นอย่างนี้ เป็นไปได้แล้วคนละกัน
ไหนพี่ได้สอนหน่อย
เป็นแบบจะให้ตอบไหม
โอเคอยากให้เธอรู้
ว่าคน
นี้ ใช่โสดอยู่ตรงนี้
TikTok ไหนอะ
เป็นโสดอยู่ตรงนี้มันเหงาเท่าไร
ต้องมีจังหวะ double ด้วย
ไม่มี double แต่ว่าไม่ยกสูง
ใช่มันเป็นยกนี้
อ๋อ
อยากขอเพียงเธอมาอยู่ดูแลหัวใจ ให้ความเหงามันจางหายไป และอยากที่เจอแล้วก็เป็นแค่นี้ เต้นง่ายมาก
โอ้เต้นง่ายมาก
จากศูนย์เริ่มใหม่ ฉันพร้อมจะไป ตอนนี้ทันที
มียังทางเนี่ย
เธออยู่บางแคเธอช่วยแม่ขายข้าวมันไก่
เราเตรียม
ไม่อยู่
ต้องเอาเป็นอะไร
หาดใหญ่
เธอช่วยแม่ขายไก่ทอด
เอาเป็นถ้วยหรือเอาเป็นช้อนหรือเอาเป็น
ได้ไหมอ่ะ
ตะเกียบอะไร
อ๋อไม่มี
อันนี้
คือใครดอยของเราไปขออนุญาตประกาศตามหาช้อนและตะเกียบที่หอหายไปไหนใครดอยไปใครดอยไปหาเด็ก เลย
จะใช้ช้อนหรือว่าจะใช้ชามใช้จาน
พวกแบบไม่มีเครื่องครัวสุด
คิดว่าเป็นการคือแกเป็นผู้เพศที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยนี่ก็แบบหยิบของให้ถามนี่ส่วนพี่คือ
เห็นสายตาเธอตอนนี้คำพูดของเธอต่อจากนี้ฉันรู้คืออะไร
มันคือ
รัก
ทำไมไฟไม่
เมื่อกี้เบาลงเพราะว่าแบบว่าเราอาจจะเป็นผู้หญิงไฟแรงเกินไป
อ๋อเพราะว่าอะไร
คิดเกินไปจะคิดเกินเธอ
ขอสักท่อนนึงขอสักท่อนนึง
เธอยิ้มมาก็คิดไปเธอมาทำให้ใจมันสั่นก็คิดไปไป
เหมือนมันนะ
เราประมาณสักนี้แล้วกันเนาะโอ้โหโอ้โห
ลาก่อนตอนแรกหนูคิดว่าจะน้อยกว่านี้
แค่อันบนนะคะ
โอเค
โอ้เขาจะหิวว่าเราไม่แบบตั้งใจทำงานเมื่อไหร่จุดเลย
โอเคหนูไปกินแถบนี้
โอเคพี่ก็ไม่ต้องคนขนาดนั้นก็ได้
ตอบใครตอบใครตอบใคร
ตอบไหมคะมาเลย
ให้แค่หมูตอบเลย
ตอบมาพี่
บอกมาพี่
คือว่ารู้แล้วหม้อมันเดือดไม่พอใช่ไหมคะน้องนาย อุ้ยน่าอีนะพูดไปเล่นนะน่าอีนะ
ชิมกันเลยดีกว่าเพราะว่าวันนี้เมนูเราเสร็จแล้ว
มันหอมนะทุกคน มันเหมือนจะแบบ คืออร่อยหรือไม่อร่อยหรือว่ายังไงคะน้องนาย ร้อนสิ
มีกล้องมีแบบสองกล้องใช่ปะขอเป็นกล้องสามตอนที่เขากินเมื่อกี้
คินชานาเต็งเน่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 ง
ไม่อร่อยไม่ตักซ้ำเพิ่มรอ
ต้องคุณลากกิมจิมาทำไมคะ
คุณลากกิมจิ
เครื่องเคียงนะคะคือความจริงใจ
ความจริงใจ
มีไหมแถวนี้
อย่าหาคนนี้ดีแถวนี้มีมา
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย